ครับวันนี้เอารถมาดู มันมีเสียงดังในเครื่องนะ เอามาให้หลานดู จอดทิ้งไว้เนี่ย ฝั่งตรงข้ามมีคลอง เรามันนักตกปลาอยู่แล้วนี่มาอู่หลานครับอยู่ที่ แยกนพวงศ์เข้ามาในซอยวัดไขแสง อู่นี่นะครับ โชคไพศาลเจริญยนต์นะครับ ขี้เกียจรอครับมาข้ามฝั่งตรงข้ามมาเลย เป็นคลองเล็กๆครับ เดี๋ยวผมจะมานั่งตกปลาเล่นระหว่างการ รอซ่อมรถนะครับ เป็นอู่หลานผมเองนะฮะ นี่ผมได้เหยื่อ นี่ครับเหยื่อก้นถัง มะขวิดนวด ไผ่เขียว กากมะพร้าว ลำ เสียงดังหน่อยนะครับติดถนนเลย รถวิ่งไปวิ่งมา เหมือนเดิมครับตะกร้อเม็ดโฟมอืม ตะกร้อเม็ดโฟม มาดูกันมีปลาอะไรกินมั่ง เหยื่อผมมันเหยื่อธรรมชาติอยู่แล้วครับ ก็ตกอย่างนี้แหละ ช่วงรอหลานทำรถนะครับ ก็ มันไม่รู้จะไปไหนมันเซ็งแต่หน้าอู่ <laughs> มีคลองเล็กพอดี มาดูกันครับว่าคลองเล็กๆนี้จะมีปลาหรือไม่ นี่ครับ มาดูกันเลย อยู่เป็นกอไผ่พอดีเลยฮะร่มดี ลงคันเดียวพอครับวันนี้ เดี๋ยวมาดูมาลุ้นกัน เหลือเชื่อครับโหลงไปไม่ถึงสองนาทีครับดูดูดูสายครับดูสายหย่อนแล้วฮะนี่สายหย่อนแล้ว ปลาอะไรไม่รู้นะครับ โหลงไปไม่ถึงสองนาทีเลยฮะเหลือเชื่อครับคลองเล็กๆขนาดนี้จะมีปลาอุ้ยดึงนะครับ หมอไทยครับตัวโคตรใหญ่ โอ้ย ตัวแรกขึ้นมาหมอไทยเลยครับตัวโคตรใหญ่ครับ เดี๋ยวมาลุ้นตัวที่สองเลย มันเป็นคลองเล็กๆครับน้องๆ แต่ว่าสะอาดมากครับน้ำใสปิ้งเลยฮะ อันนี้ก็อยู่ใต้ต้นกอไผ่นะครับ ตรง วันนี้เดี๋ยวเรามาเทสเป็นตัวอย่าง ถ้ามันกินดีจริงๆหรือว่ามีไซส์โตๆเข้ามานะฮะปลานิลแต่ว่าต้องรอเวลา คราวหน้าจะจัดเต็มระบบนะครับวันนี้คันเดียวครับ มารอลุ้นกันนะครับว่ามันจะมีปลานิลไหมคลองเล็กๆแบบนี้ คลองเล็กมากครับ เป็นคลองส่งน้ำผ่านหมู่บ้านต่อลุ้นตัวที่สองกันเลยนะครับ วันนี้ผมจะได้ปลานิลไหมเสียชื่อไหมครับเหยื่อปลานิล ตกหมายธรรมชาติ จะเสียชื่อไหมมาลุ้นกัน มาแล้วครับปลานิลครับ ใช้ ใช้ได้เลย สำหรับหมายธรรมชาติผมว่าใช้ได้เลย ไม่น่าเกลียดเลยไซส์นี้นะครับ นี่ โอ้ ยอดเลย มันชันนะขึ้นลงลำบาก มันชันหน่อย ลื่นด้วย ปลานิลมาแล้วนะครับ มันดังหน่อยนะครับมันอยู่ใกล้ถนน โอ้โหปลานิลไซส์สวยเลยครับ โอ้เหลือเชื่อเลยฮะ เดี๋ยวผมจะถ่ายมั่งไม่ถ่ายมั่งเดี๋ยวก็ มันลงลำบากครับมันชันฮะ ใช้ได้เลยครับ หมายนี้ เหยื่อนี้ ได้ผลแน่นอนดูปลาเข้าเลยครับ เป็นฟองฟอดเลย เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อครับ หมอจัมโบ้ขึ้นมาอีกตัวแล้วครับ นี่ ดูหมอไทย โอ้โหอย่างเยอะ เดี๋ยวก็จะทยอยถ่ายให้ดูเรื่อยๆนะครับนี่นี่ ดูตัว ไม่น่าเชื่อเลยฮะคลองเล็กแบบนี้ปลาจะเยอะมากครับ ทั้งปลาหมอไทยทั้งปลานิลเลยฮะ เนี่ยมันเริ่มเข้าเหยื่อครับ โอ้โหวันหลังผมต้องจัดเต็มแล้วฮะนี่นี่มีอาการแล้วนะครับคันนะมีอาการแล้ว หายหยอดแล้วครับเดี๋ยวผมจะไปวัดให้ดูนะครับ หลอกครับ ขึ้นไปอีกตัวครับ ปลาน้ำคลองเล็กๆ ไม่คิดว่าจะมีปลา โอเค โอ้ย อ้วนตุ๊บเลย อืม
ตกปลาได้แสดงว่าเขาวิ่งไปเลย เอาเลยค่ะ
นี่ โอ้โห
กายกายต้องนั่งริมนู้นแล้ว
เดี๋ยวจะย่างให้หลานกินนะครับ เตรียม เตรียมถ่านเลย ครับ นี่ก็เป็นคลิปสั้นๆ ช่วงซ่อมรถนะฮะ ปลามันไม่เคยกินเหยื่อครับ ที่นี่เขาไม่ค่อยตกกัน มันเป็นคลองเล็กๆนะครับ ครับ ผมถามหลานแล้วมันบอกว่า เขาเรียกคลองหน้าไม้ ห่างจากถนนใหญ่มานิดเดียวครับ เป็นอีกคลองหนึ่งที่ ไม่น่ามองข้ามเลยนะฮะ ปลาสวยงาม ปลาดี เดี๋ยวมาดูอีกหนึ่งตัว ผมก็จะปิดคลิปนะครับ เดี๋ยวจะนับตัวปลาให้ดู มาปิดคลิปกันด้วยปลาอะไรดี ดึงแล้วน่ะ เหมือนเดิม อุ๊ย ตัวที่สวยเลย ครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปสั้นๆแค่นี้นะครับ ช่วงมาซ่อมรถ เดี๋ยวคราวหน้า เจอกันชุดใหญ่แน่ ขอได้รับความขอบคุณจากผมมิสเตอร์กิมครับ สวัสดีครับ มามามา มาดูปลากัน นี่นี่กี่ตัวนี่ นี่หนึ่งตัวปลานิลเอานับตัวตัวใหญ่นะสอง สามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ด สิบสองสิบสามสิบสี่ตัว นี่ช่วงรอซ่อมรถ เดี๋ยววันหลังว่างๆจะมานั่งตกใหม่ครับ